โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง slavetv อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะผมพี่อยู่ในเว็บ id-zone นะครับทุกคนครับผมก็วันนี้พี่จะมาสุ่มท่าปักธงนะครับน้องๆครับผมโดยวันนี้นะครับผมพี่มีผู้สนับสนุนนะครับผมในการมาสุ่มนะครับผมก็คือปิ้งแอดโอมนั่นเองนะครับผมทุกคนครับแอดโอมก็ได้ donate มาให้พี่นะครับผมเพื่อที่ว่าจะทำกิจกรรมนะครับผมหรือไปสุ่มของในเกมอะไรต่างๆนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่มีงบประมาณ200นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มนะครับผมมาสุ่มท่าปักธงกันดีกว่านะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับน้องๆครับก็นี่นะครับผมเป็นท่าปักธงนะครับผมลุ้นทีละ10เครดิตนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเติมเงินเลยดีกว่าครับไปดูวิธีการสมัครวิธีการเติมเงินกันก่อนเลยนะครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับผมไปดูกันก่อนไปครับทุกคนไป โอเคครับผมหลังจากที่เราลงคลิปเมื่อครั้งที่แล้วไปนะครับผมก็ที่พี่บอกว่าพี่จะแจก2 ID นะครับผมก็คือนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสุ่มแจก2คนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าใครจะได้นะครับผมมาดูกันเลยครับผมตัวนี้ฮะคนแรกครับไปครับผมคนแรกครับตัวนี้ โอเคครับผมพะโล้ใส่ขวดได้ไปนะครับผมคนแรกนะครับผมเป็นพะโล้ใส่ขวดนะครับน้องๆครับ โอเคมาคนที่2ครับ โอเคผมก็คนที่2นะผมเป็น MFF สายสไลด์นะครับทุกคนครับโอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ได้นะผมมารายงานตัวด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับน้องๆครับ ถ้าน้องๆไม่มารายงานตัวนะครับผมก็คือสละสิทธิ์เลยนะครับทุกคนนะครับโอเคนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆครับ โอเคผมก็วิธีการสมัครนะครับผมก็น้องๆเห็นลิงก์อยู่ใต้คลิปไหมครับเห็นลิงก์ใต้คลิปไหมน้องๆ เห็นไหมครับผม เห็นแล้วกดนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแล้วเราก็มาสมัครนะครับผมให้ตรงนี้ชื่อผู้ใช้นะผมให้เราสมัครนะครับผมให้เราใส่ไปแล้วตรงนี้จำไม่ได้นะผม โอเคผมแล้วก็ชื่อนามสกุลนะผมให้ใส่อะไรก็ได้นะครับผมนะฮะ คนหล่อ คนหล่อนะฮะ คนดี โอเคนะฮะนี่ครับผมชื่อนามสกุลนะครับผมตรงนี้นะครับผมตรงนี้สำคัญมากนะครับผมให้เราใส่นะผมที่เราต้องการนะผม ตรงนี้กับตรงนี้ให้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมอีเมลนะครับผมให้ใส่อะไรก็ได้นะครับผม หรือว่าเป็นอีเมลที่เราใช้อยู่ก็ได้นะครับผมจังหวะนี้นะฮะ โอเคนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้เรามาเลยครับผมตรงนี้ครับกดยืนยันไป โอเคครับผมก็ยินแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ระบบกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับผมทำรายการสำเร็จนะครับผมเข้ามาที่สำเร็จนะฮะเข้ามาสำเร็จแล้วนะครับผมโอเคมาครับผมมาดูวิธีการเติมเงินนะครับผมตอนนี้นะครับผมเติมเงินทาง True Wallet ได้อย่างเดียวนะครับน้องๆครับเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาเห็นไหมครับเห็นเบอร์ wallet ไหมครับผมเห็น wallet ไหมครับให้เราเข้า ใส่เลขแล้วก็โอนเงินมาที่ตรงนี้ได้เลยครับผมพอเราโอนมาเสร็จใช่ไหมครับผมโอนมาเสร็จปุ๊บให้เราใส่เลขที่อ้างอิงนะ ใส่เลขที่อ้างอิงตรงนี้แล้วก็กดยืนยันรายการนะครับผมแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จนะครับหรือถ้าไม่เข้านะ ให้รอมา1นาที2นาทีนะครับผมโอเคนะครับผมตามนั้นนะครับโอเคงั้นเพื่อไม่งานไม่เสียเวลาครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมไปครับน้องๆครับโอเคครับผมก็ตอนนี้เรามีเครดิตอยู่200นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับหรือจะได้ปักธงอีกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้องๆครับผมโอเคไปครับน้องๆครับ จัดไปครับผม1อันครับผมและเรียบร้อยครับผมก็เกลือครับผมรอบแรกของเรานะผมเป็นเกลือนะครับผม ไปครับผมรอบที่2ครับ เฮ้ยเย็ดเก้68เพชรมาละอ่ะ68เพชรมาแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะน้องๆครับ เอาวะ เอาวะ โอเคครับผมก็เกลือครับผมจังหวะนี้ มาแล้วนะผม เกลือนะครับผม2ครั้งนะครับผมแล้วก็68เพชรครั้งหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ และเรียบร้อยครับผมเกลือครับผมจังหวะนี้ฮะ เราก็มาสุ่มกันไปเรื่อยๆนี่ครับน้องๆครับผมพี่แนะนำนะผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาดูพี่นะครับผมแนะนำนะครับผมให้สมัครใหม่นะครับให้สมัครใหม่นะครับผมแต่ละครั้งนะทุกคนพี่ว่าสมัครใหม่มันมีโอกาสที่จะ drop เยอะกว่านะครับ เหมือนเขาให้เครดิตให้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่นะครับ มาครับผมและเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ครับผม68เพชรครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับผมจังหวะนี้ฮะ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้นะมันต้องมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะ เฮ้ยได้เคได้เครดิตเพิ่มได้เครดิตในการสุ่มเพิ่มครับน้องๆครับเคเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะน้องๆครับ บอกแล้วครับผมอย่าลืมไปกดสมัครใหม่กันนะผมใครที่อยากสุ่มนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับน้องๆลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมพี่แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะน้องๆครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็120เครดิตนะครับน้องๆครับมาดูกันนะผมว่าเราจะได้อีกเท่าไหร่นะครับผมน้องๆครับมา โอเคครับผมไป68เพชรมาอีกแล้วครับผมตรงนี้ก็เราตอนนี้เราหมดไป90เครดิตนะครับผมเราได้เครดิตเราได้68เพชรมาประมาณ3ครั้งใช่ไหมประมาณ3ครั้งก็60นะครับผมก็คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะ6 3ครั้งหรือ4ครั้งวะไม่แน่ใจนะผมและเรียบร้อยครับผมมา ต้องจัดกันต่อรัวๆเลยครับน้องๆครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้นะครับผม ไปที่โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเหลือ90เครดิตแล้วนะครับน้องๆครับมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรต่อหรือเปล่านะครับผมตอนนี้68เพชรนะครับผมออกรัวๆเลยนะครับจังหวะนี้ครับและเรียบร้อยครับผมร้องไห้อีกแล้วนะครับน้องๆครับโอ้โห ไปครับผมไปครับน้องๆครับจะได้หรือเปล่าครับผมและ68เพชรมาอีกแล้ว เย้เค68เพชรมาอีกแล้วครับน้องๆครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเหลือ70เครดิตนะครับน้องๆครับผม จัดมากันต่อเลยดีกว่าครับผมตอนนี้ฮะ มาครับน้องๆครับผมเราจะได้อะไรครับผมอ๋อ ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลยครับผมเกลืออีกแล้วครับ และเรียบร้อยครับผมตอนนี้เหลือ50เครดิตแล้วนะครับน้องๆครับโอ้โหเราจะได้อะไรหรือเปล่านะน้องๆครับ โอ้ เกลือกันรัวๆเลยครับผมแต่68เพชรก็ได้อยู่นะครับผมยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ เฮ้ย ยัดแค่ เฮ้ย 1,000 เพชรออกมาครับผมตรงนี้ครับยัดแค่มีตังเติมแล้วมีเพชรเติมแล้วนะน้องๆครับยัดแค่ สุดยอดเลยน้องๆโอ้ยโอเคครับผมเหลือ40เครดิตครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับผมนะผมจังหวะนี้ โอเคครับผม68เพชรเหมือนเดิมอีกแล้วครับผมมา เย้เคสุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลยนะฮะ โอ้โหไม่ได้รางวัลแล้วแต่ตอนนี้นะครับผมเราได้มา 1,000 เพชรเราก็คุ้มแล้วนะฮะก็คือ68เพชรนะครับผม68เพชรนี่คือแบบมันเป็นของแถมของเรานะครับแต่ 1,000 เพชรนะครับผมก็100นะครับผม300 บาทครับผม 1,000 เพชรก็300 บาทใช่ไหมทุกคน ก็คือคุ้มแล้วอะเราเติมมา200เองนะครับน้องๆ โอเคครับผมตอนนี้ ครั้งสุดท้ายครับผม ก็ เรียบร้อยครับผมก็เกลือครับผมเพราะว่าตอนนี้เราได้ 1,000 เพชรมาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและสำหรับใครที่อยากมาลองมาสุ่มนะครับน้องๆครับพี่แนะนำนะผมให้กดลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับผมแล้วก็สมัครใหม่นะครับอย่าลืมนะครับผมสมัครใหม่นะครับ มีโอกาสเพิ่มนะครับผม พี่ว่ามีโอกาสเพิ่มประมาณ 20-30% นะครับที่จะได้ของนะครับผม โอเคนะครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บ